รีวิวขับรถเที่ยวในไต้หวันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังค่ะ ไต้หวันเป็นประเทศหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถที่จะไปเที่ยวแล้วก็เช่ารถขับได้ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปขับรถเที่ยวที่ไต้หวันเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องมีเลยก็คือใบขับขี่สากลค่ะ ซึ่งวิธีการทำใบขับขี่สากลเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะไปทำที่กรมขนส่งที่ไหนก็ได้เลยนะคะ โดยก่อนที่จะไปทำนะคะ หวานก็จะจองคิวในแอปพลิเคชันของกรมขนส่งค่ะ เลือกสาขาเลือกวันที่แล้วก็เลือกเวลาที่เราต้องการที่จะไปทำใบขับขี่เนี่ยนะคะ รวมถึงระบุไปด้วยค่ะว่าเราต้องการที่จะไปทำใบขับขี่สากลนะคะ ซึ่งเอกสารที่จะเอาไปใช้ในการทำใบขับขี่สากลเนี่ยนะคะ ก็จะมีพาสปอร์ตตัวจริงที่ยังไม่หมดอายุนะคะ บัตรประชาชนตัวจริง ใบขับขี่ของเราที่เป็น 5 ปี หรือว่าเป็นตลอดชีพ รูปถ่ายหน้าตรง 2 นิ้วจำนวน 2 รูปที่ถ่ายไม่เกิน 6 เดือนค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีการเปลี่ยนชื่อก็เอาใบเปลี่ยนชื่อไปด้วยค่ะ รวมถึงใบสมรสหรือว่าใบหย่าด้วยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการทำใบขับขี่สากลอยู่ที่ 505 บาทค่ะ ซึ่งการทำใบขับขี่สากลเนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปสอบขับรถใหม่เหมือนตอนที่เราสอบใบขับขี่ค่ะ เราแค่เอาเอกสารไปยื่นนะคะ แล้วก็รอรับใบขับขี่สากลได้เลยค่ะ ซึ่งใบขับขี่สากลเนี่ยนะคะ ก็จะมี 2 แบบค่ะ แบบ 1 ปีกับแบบ 3 ปี ซึ่งการที่จะไปเช่ารถขับที่ไต้หวันเนี่ยนะคะหวานแนะนำว่าถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดนะคะ ทุกคนให้คุณลองติดต่อไปที่บริษัทที่คุณจะเช่ารถอะค่ะ แล้วก็สอบถามเขามาเลยนะคะว่าบริษัทของเขาใช้ใบขับขี่สากลแบบไหนนะคะ ซึ่งของหวานเนี่ยทำแบบ 1 ปีนะคะ เป็นอนุสัญญาเจนีวานะคะ ซึ่งก็สามารถนำไปใช้งานได้ค่ะ และตอนที่คุณไปขอใบขับขี่สากลเนี่ยนะคะ หวานก็แนะนำว่าให้คุณแจ้งกับพนักงานที่กรมขนส่งด้วยเนี่ยนะคะ ว่าคุณต้องการที่จะไปเช่ารถขับที่ประเทศไหนค่ะ เขาก็จะได้ช่วย confirm อีกทางนึงด้วยนะคะ ว่าใบขับขี่สากลที่คุณจะต้องใช้เนี่ยควรจะใช้แบบไหนค่ะ โดยการที่ไปเช่ารถขับเที่ยวที่ไต้หวันรอบนี้เนี่ยนะคะ หวานใช้บริการของบริษัท Chailease ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีรถให้เช่าอยู่ทั่วไทเปเลยนะคะ ก่อนไปเนี่ยหวานก็ได้ทำการจองโดยอีเมลไปหาทางบริษัทค่ะ แจ้งวันเวลาและก็สถานที่ในการรับรถนะคะ รวมถึงวันที่จะต้องส่งคืนรถด้วยค่ะทุกคน มี trick นิดนึงนะคะ ถ้าคุณจองรถผ่านเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะคะ คุณอาจจะต้องรับรถแล้วก็ส่งรถในที่เดิมค่ะ แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะรับรถที่สาขาหนึ่งแล้วก็ไปส่งรถอีกสาขาหนึ่งที่ไม่ใช่สาขาเดิมที่คุณรับรถเนี่ยนะคะหวานแนะนำว่าให้คุณติดต่อไปทางอีเมลค่ะ บอกเขาว่าสถานที่รับรถกับส่งรถเนี่ยต้องการที่จะส่งคนละสาขากันนะคะ เพราะหวานก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สามารถทำได้ค่ะ หวานไปรับรถที่สาขาใกล้ๆกับสนามบินนะคะ แต่เวลาส่งรถเนี่ยหวานไปส่งรถที่แถวแถวไทเป Main Station ค่ะ เพราะมันก็จะสะดวกกับหวานมากกว่านะคะ เพราะว่าเราอยู่ในเมืองอยู่แล้วนะคะ เราอยากจะส่งรถในเมือง และบริษัท Chailease เนี่ยเขาก็มีอยู่ทั่วไทเปเลยนะคะ หวานก็เลยเลือกที่จะไปคืนรถแถวแถวไทเป Main Station ค่ะ การรับรถกับบริษัท Chailease เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ เวลาที่คุณไปถึงสนามบินแล้วนะคะ คุณก็สามารถ WhatsApp หรือว่าโทรเข้าเบอร์ที่เขาได้บอกไว้นะคะ แจ้งเขาว่าคุณถึงสนามบินแล้ว เขาก็จะมีคนขับรถค่ะ ขับรถมารับเราถึงสนามบินเลยนะคะ แล้วก็พาเราไปที่สาขาที่ใกล้สนามบิน เพื่อที่จะไปทำเรื่องเช่ารถค่ะ ซึ่งรถที่มารับเนี่ยนะคะ ก็เป็นรถที่นั่งสบายมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นรถคันใหญ่นะคะ ที่หวานคิดว่าสามารถนั่งได้ 6-8 คนเลยค่ะ รวมถึงด้านหลังเนี่ยก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ ได้หลายใบเลยค่ะ เดินทางจากสนามบินไปที่บริษัทเช่ารถเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็พนักงานที่มารับเรา รวมถึงพนักงานที่รับโทรศัพท์เราตอนที่เราโทรแจ้งเขาเนี่ยก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ พอเราไปถึงที่รับรถแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเอกสารให้เรากรอกค่ะ รวมถึงอธิบายรายละเอียดต่างๆ ในการเช่ารถนะคะ ซึ่งก็เป็นรายละเอียด basic basic ค่ะ ที่เวลาที่เราเช่ารถในประเทศไทยนะคะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะทุกคน และหลังจากที่เรารับทราบรายละเอียดเซ็นเอกสารเช่ารถต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ พนักงานก็จะพาเราออกมาตรวจสอบรถค่ะ ซึ่งเขาก็แนะนำเลยนะคะว่าให้เราอัดคลิปวิดีโอตลอดระยะเวลาที่เราสำรวจรอบๆรถนะคะ ว่ารอบๆรถเนี่ยมีรอยอะไรบ้างนะคะ เพื่อจะเอาไว้เป็นหลักฐานยืนยันค่ะ ว่าเราไม่ได้ขับรถไปขูดไปชน ไปเฉี่ยวใครมานะคะ ซึ่งรถที่หวานเช่าขับในทริปนี้นะคะ เป็น Toyota Cross ค่ะ สภาพรถเนี่ยค่อนข้างใหม่มากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ การขับรถในไต้หวันเนี่ยนะคะ จะแตกต่างจากการขับรถในประเทศไทยเล็กน้อยค่ะ เพราะว่ารถของเขาเนี่ยพวงมาลัยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วเวลาที่เราขับรถเนี่ยนะคะ เลนที่เราจะขับไปเนี่ยนะคะ จะอยู่ขวามือค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลี้ยวเวลาเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีความงงเล็กน้อยค่ะในช่วงแรกๆ แต่พอขับไปสักพักนะคะ ก็จะเริ่มชินแล้วก็จะปรับตัวได้เองค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ และถ้าใคร Roadtrip ไปที่ต่างๆในไทเปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิวเฟินที่จะขับออกนอกเมืองไปอะค่ะ คุณจะต้องขับขึ้นทางด่วนนะคะ ซึ่งการขับขึ้นทางด่วนที่ไต้หวันเนี่ยจะไม่มีด่านเก็บเงินเหมือนบ้านเรานะคะ ทุกคนเขาจะมีตัวเช็คสัญญาณอยู่ที่รถเลยค่ะ เวลาเราขับขึ้นทางด่วนนะคะ เราก็สามารถขับขึ้นได้เลยค่ะ ซึ่งบางทีนะคะ เราแทบจะไม่รู้เลยนะคะ ว่าเรากำลังขับขึ้นทางด่วนอยู่นะคะ ทุกคน ซึ่งค่าใช้จ่ายในการขึ้นทางด่วนเนี่ยนะคะสำหรับบริษัทนี้นะ เราก็จะมาจ่ายในวันที่เราคืนรถค่ะ ในทริปนี้นะคะ หวานขับรถเที่ยวเป็นจำนวน 2 วันนะคะ ทุกคนก็คือขับจากแถวๆสนามบินนะคะ ไปเที่ยวในเมืองแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ขับยาวไปที่จีหลงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับขึ้นไปจิ่วเฟิ่นนะคะ ซึ่งขอบอกว่าทางที่ขึ้นไปจิ่วเฟิ่นเนี่ยก็จะค่อนข้างคดเคี้ยวนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่สำหรับใครที่เคยขับรถขึ้นดอยอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่น่ากังวลค่ะ เพราะว่าคนไต้หวันเนี่ยนะคะเขาขับรถค่อนข้างสุภาพกันค่ะเคารพกฎจราจรมากๆเลยนะคะ การแซงกันต่างๆ หรือว่าการขับรถแบบไม่มีมารยาทเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยเจอนะคะ ที่นั่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเคารพกฎจราจรกันอย่างดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การขับรถที่ไต้หวันเนี่ยค่อนข้างขับง่ายแล้วก็รู้สึกปลอดภัยค่ะ เวลาที่เราไปเที่ยวจุดต่างๆ ที่ไต้หวันเนี่ยนะคะ หวานได้ข้อมูลจากเพื่อนคนหนึ่งที่เขามีสามีเป็นคนไต้หวันแท้ๆ แล้วก็เปิดร้านชาชื่อว่าเปเป เป็นใบชาที่ import มาจากไต้หวันเลยนะคะแหมโฆษณาให้เลย ใครชอบชานะคะ สามารถไปดื่มได้นะคะ ร้านเปเปเนี่ยมีหลายสาขาทั่วกรุงเทพค่ะ ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยชื่อแพรนะคะ เขาได้บอกกับหวานก่อนที่หวานจะไปไต้หวันนะคะ ว่าการขับรถที่ไต้หวันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไป จอดข้างทางตรงไหนก็ได้นะคะทุกคนมันไม่เหมือนประเทศไทยนะคะที่เราจะไปแบบจอดข้างทางป๊อกแป๊กเห็นว่าข้างทางมันว่างๆแล้วเราจะไปจอดเนี่ยแบบนี้ไม่ได้นะคะเขาจะมีที่จอดเฉพาะไว้ให้เลยค่ะทุกคนเป็นที่จอดรถที่เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจอดรถแต่ละครั้งค่ะซึ่งการจอดรถที่ไต้หวันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะได้ชิปหรือว่าได้ใบเสร็จมาเพื่อที่จะมาสแกนจ่ายที่ตู้จ่ายค่าจอดรถค่ะที่จอดรถที่ไต้หวันเนี่ยหวานแทบจะไม่เห็นคนที่มาคุมที่จอดรถเลยนะคะทุกคนก่อนที่จะนำรถออกเนี่ยนะคะทุกคนจะต้องมาที่ตู้จ่ายค่าจอดรถค่ะแล้วก็ทำการจ่ายค่าจอดรถโดยการกดเลขป้ายทะเบียนของเราค่ะแล้วเขาก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะคะว่าเราจอดรถไปนานเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องจ่ายค่าจอดรถเท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นถึงเอารถออกมาได้ค่ะสำหรับการ Roadtrip หรือว่าการขับรถเที่ยวที่ไต้หวันเองเนี่ยนะคะหวานคิดว่ามันค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ไปกันหลายๆคนหรือว่ามีผู้ใหญ่มีผู้สูงอายุไปในทริปด้วยเนี่ยนะคะยิ่งถ้าคุณออกนอกเมืองไปจีหลงไปจิ่วเฟิ่นเนี่ยนะคะถ้าเราไม่เช่ารถเนี่ยหลายๆที่เนี่ยก็จะต้องนั่งรถบัสไปนะคะซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับผู้สูงอายุนะคะใครที่มีแผนจะพาผู้ใหญ่หรือว่าพาผู้สูงอายุหรือว่ามีแผนที่จะไปเที่ยวไต้หวันกันหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ลองดูทางเลือกของการเช่ารถขับเที่ยวดูได้นะคะสำหรับการเช่ารถของหวานนะคะก็คือการเช่ารถ2วันเต็มเลยนะคะค่าเช่ารถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของค่าน้ำมันที่เราจะต้องเติมให้เต็มถังด้วยนะคะก่อนที่จะไปคืนรถค่ะซึ่งค่าน้ำมันก็จะอยู่ที่
600 บาทค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จ2วันนะคะค่าใช้จ่ายในการเช่ารถขับรวมค่าน้ำมันก็จะอยู่ที่
ประมาณ 6,000 บาทค่ะ
ซึ่งถ้าแลกกับความสะดวกสบายอยากแวะเที่ยวตรงไหนก็แค่จอดรถลงเที่ยวนะคะหวานก็รู้สึกว่ามันคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะใครที่กำลังจะไปเที่ยวที่ไต้หวันนะคะและอยากเช่ารถขับเที่ยวนะคะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณนะคะขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ